ครับสบายดีเสาร์วันที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่วันพระพี่น้อง เล่มแปดค่ำ เดือนเก้าวันพระ โอ้ บันย่ำหนาวอากาศก็ได้ มีหมอก ฝนก็บ่ตกก็สิแล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนบ่ตกก็สิแล้วเลยล่ะ ยังเลาะเบิ่งปูปลาหน้าน้ำมีบ่ในรอบนี้ก็ได้ มีแต่ปู ไอ้อยู่มีแต่ปูไปมีงู ว่าติดตัดหญ้าแถวนี้แหละมือมันนี่ก็ได้เคียงพันดัน ขั้นลิง หลุด <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเขาเอาไปให้สร้าง จัดการอยู่นี่แหละ คันเร่งหลุด เออบรรยากาศ ที่บ้านไร่นาเรา คือย่ำหนาวนี่พี่น้อง อืมเขาก็กำลัง กำลังถ่วมคันแท้ ที่พองามไปได้ดอกปีนึงที่พ่อหามหมากหามห่วงนี่แหละ พ่อยืนเกี่ยวเนี่ยเนาะเหลือไม่ได้อีกเดือนกว่านึงไหม กันยาตุลาพฤศจิกาก็บ่เคยต้องไปนับดอกเพราะว่าตุลามันก็ออกร่วงหมดแล้ว นะครับเขาก็ขอหกนี่ อืม ว่าสิมาเอายาออกจากโซนอินทผลัม แถวนี้พันด้านเครื่อง ว่าเป็นใจเครื่องขี้ข้านคนมัน <laughs> คนมันเลยแต่ว่าเครื่องตัดหญ้าขี้ข้าน เอามือต่อไปเพื่อละ เอาไปให้สร้างจัดการก่อน เออ เอาไปให้ช่าง ทำก่อน มีอย่างที่อยู่ในรอดนี่ปูปลานั่น อย่าให้มันงูเด้อ <laughs> เด้อ มีอะไรไหม อืมมีแต่ปู ปูก็ดีคือกันละ บรรยากาศ ยามเช้าวันพระ ปลา ปลาทอดจีเถียง ว่างไข่ ว่าเขาไป โรงพยาบาล ศูนย์ขอนแก่น อยู่มื้อนี้ก็ได้ ไปตรวจไปเช็ควัตถุประหลาด <laughs> ที่โผล่ออกมาทำ ผมนี่แหละ เอองงคือกัน อืม ย่างเลาะรอบเดียว บ่เลาะหลายรอบดอก รอให้กำลังใจ เขาน้ำซ้ำปลาไปนั่นพี่น้องเอ้ย รอให้กำลังใจ เป็นจังไดน้ำหมอกข้าง อืม บรรยากาศ ที่บ้านไร่นาเรา เลาะเป็นกิจวัตรประจำวันพี่น้อง ซ้ายจะได้ขึ้นไปบ้านสวนวัชรพล นี่ของหน้าดำ ข้าวหน้าดำ แต่ว่าถ้าหน้าคู่หมูเนี่ยข้าวหน้าบาน เออมันก็จะมีทั้งหญ้าผสมผสานกัน ครับ งามอยู่เราก็กินหมูวัดปีนี้ก็ได้ คู่หมู <laughs> เออสิ้นเดือนนี้ก็ เกษียณอายุราชการแล้วเราก็สบายแล้วมันเป็นไทยแล้วเป็นคนแล้วมัน ครับ โอ้หกสิบปี บ่บ่ บ่มันอายุธรรมดาที่กลายเป็นผู้สูงวัยแล้วเด้มัน เนาะไปก็ได้ เออนี่คือบรรยากาศอยู่บ้านไร่นะเราพี่น้อง จากพื้นที่ว่างเปล่า เฮ็ดได้แต่หน้าปีเดียวเที่ยเดียวปีละครั้ง บัดนี้ผสมผสาน เต็มไปด้วยแนวอยู่แนวกิน อีกปีต่อไปก็สิอินทผลัมทุนนี่ไง ก็ได้กินอินทผลัมต่อละพี่น้อง ปลูกเพื่อศึกษา เผลอๆเป็นหน่วยเป็นหมากมันคือเขาขายวุ่นๆอยู่อาจจะได้ขายคือเขา เนาะ <laughs> เออเบิ่งลำต้นโอเคได้ปีเดียว เออเลยปีมาเดือนพฤษภาพี่น้อง ปลูกเดือนพฤษภาปีผ่านมาเด้ นี่ปีกว่าเลย บ่ใครเอาใจใส่บำรุงรักษามันหลายอย่าง ผมเรียนหน้าเรียนหลังแต่ผมคนผู้เดียวเนาะ มีแต่คนหันบ่มีคนพี่น้องเข้าใจรถ ว่าคนผู้เดียวลุย ผู้เฒ่าเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีนี่เราลุยอยู่นี่ นะครับ ว่ามัน วัยรุ่นวัยสร้างสรรค์ไปได้ดิวัยฝาโรงแรมดิ แต่ก็ลุยนะครับ มันก็โอเคอยู่ ผสมผลสำเร็จเออมะม่วงก็กำลังเริ่มเป็นดอกอีกแล้ว ม่วงสามฤดู เป็นบ่บรรยาบรรยังนั่นก็ได้เป็นบ่ปานี้ผู้ใดเลย อืม นี่คืออินทผลัม คือผมปรับเปลี่ยน ถนน ให้มันกว้างแล้วก็ปลูกริมถนน นะครับก็ว่ารถใหญ่กระแลนเขามาได้ เขาไม่ได้เขาทิพล้อได้นะครับ ร้อยแปดสิบเมตร ห่างจากถนนเข้า กระท่อมบ้านไร่นาเรานะครับมองส่วนมองเพิง นะครับตะกี้ก็อยู่รอหวย พอดีแบ่ง มรดก แยกโฉนดให้มันแล้วก็เอาออกมาช่วนี้นะครับ โอ้ปีกล้วย <laughs> ปีกล้วย อ้าวพ่อพ่อกับพี่กับน้องบ่บ่หลายอย่างดอกนะครับ เพราะมันมีภารกิจที่ไปหันไปหนีหลายหมอง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ถามไทยกันเข้ามา สำบายดี สำหรับ ส่งเมื่อนี้ ที่บ้านไร่นาเรา ครับผม